สวัสดีส สวัสดีค่ะทุกคน นานๆลงคลิปทีไม่ว่ากันเนาะยังคงติดตามกันอยู่ใช่ไหมคะวันนี้ วันนี้ไปไป ไปคอร์สคอร์สมาก็ได้เลิกเร็วหน่อย มีเวลามาทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะผัดหน่อไม้นะคะผัดหน่อไม้ดองกับหมู หมูมันจะมีสามชั้นหน่อยๆปนอยู่ แล้วก็นี่คือพริกแกงที่นัดตำไม่ได้ตำนะคะทุกคนนัดปั่นเองกับมือ สูตรอีมั่ว แล้วนี่ก็ทอดไก่ทอดไก่แต่ไว้ดูว่าทอดไก่แบบนี้แล้วน่าจะเอามาทำอะไรต่อนะคะของสามีกับลูกสาว เรามาดูกันว่าจะเป็นเมนูอะไรกันบ้างเนาะพี่เบสทอดไก่ให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคนหน่อไม้นะต้องต้มก่อนนะคะเพราะว่าน่าจะต้มให้มันออกเปรี้ยวออกเปรี้ยวออกออกสารเคมีทั้งหลายที่เราไม่ต้องการนะคะนัดต้มให้มันออกก่อน นัดต้มประมาณนัดล้างน้ำร้อนไปสามครั้ง แล้วก็นัดต้มครั้งเดียวค่ะทุกคนนี่ต้มนานแล้วเดี๋ยวออกก่อนแล้วนะ เอามาเทกันได้เลย เทตรงนี้ เอาปิดไฟ อืมหน่อไม้เรานะคะ เทตรงนี้นะคะทุกคน นี่ไหว ไม่มีกลิ่นหน่อไม้แล้วขาวแล้วค่ะขาวสวยแล้วต้มเอง หน่อไม้ดองต้มนะคะทุกคนหน่อไม้ดองต้ม แล้วก็ล้างน้ำอีกรอบนึง ล้างน้ำธรรมดาทั่วไปอีกรอบอีกสักรอบเนาะ นี่แหละ เย็นแล้วค่ะดีแล้วสวยแล้วนี่ค่ะ หน่อไม้ดองของนัท แล้วนี่ก็ผัก ผักเอ่อ อะไรอะใบโหระพา ใบโหระพานะคะทุกคนมาดูวิธีการทำกันนะคะ เอาพี่เบสทอดพอแล้วทอดพอแล้วน่าจะกรอบพอดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเอามาผัดไอปลาผัด ผัดไก่ตัวนี้จะเอามาผัดไก่ใบโหระพาน้ำมันหอยนะคะทุกคนใบโหระพาน้ำมันหอย สามีน่าจะชอบไม่รู้เมนูครั้งแรกที่ทำให้กิน เนื่องจากว่าเหนื่อยจัดไม่มีอะไรทำโอ้ยเหนื่อยเนาะทุกคน อ่ะมาดูกันการผัดเผ็ดของนัทนี่ใส่กระเทียมโอ้น้ำมันยังไม่เด้งเลยทุกคนน้ำมันยังไม่เด้งเลย คือหม้อใบนี้มันก็จะช้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะกินไก่ดูนั่นหมักลงไปแล้วด้วย รสชาติไก่รสดี รสชาติไก่คือดี หม้อตัวนี้ถ้าความร้อนมันขึ้นมาปุ๊บมันจะอบความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ แต่ต้องใช้เวลาในความร้อนสักหน่อย หม้อใบนี้ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่าไก่ก็หมักแล้ว อะไรก็ หมักแล้วซีอิ๊วขาวเรา นิดหน่อยพอ พอกระเทียมเริ่มหอมหน่อยๆแล้วใช่ไหมคะ กระเทียมเริ่มหอมหน่อยๆใส่ไก่ลงไปจ้ะทุกคนไม่ต้องใช้เวลานานเพราะไก่สุกแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำคลุกคลิก ใส่น้ำพอคลุกคลิกนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำซุปน้ำเปล่าได้เลยจ้ะน้ำก๊อก น้ำเปล่าได้เลย นี่ น้ำคลุกคลิก แล้วก็ นัทก็คิดว่าจะใส่พริกนิดหน่อยเพราะสามีกินเผ็ดได้แต่ลูกสาวกินไม่ได้แต่ลูกสาวคาดว่าน่าจะได้นิดหน่อยพอ อืมหอมห่วยๆเลยจ้า เอาน้ำตาลลงไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ แป้งนัวเพื่อเป็นรสชาตินิดหน่อยนะคะ พอ รสดีนิดนึง เดี๋ยวมันเค็ม อ่ะ แล้วก็ signature ด้วยน้ำมันหอยนะคะทุกคน อืม น้ำมันหอยแกลลอนหนึ่งนี้เดี๋ยวพี่เบสก็จัดการหมดแล้ว อืม ห่วยห่วยเลยนะคะ น่าจะใส่หอมใหญ่เบสเดี๋ยวแม่หั่นหอมใหญ่แป๊บนึง นี่หอมใหญ่ก็หั่นไว้แล้ว อืม หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ลงไป หอมใหญ่ปอกแล้วนะคะปอกแล้วล้างไว้เรียบร้อยแล้วอย่าดราม่ากันนะคะทุกคน คราวนี้ก็ถึงทีในการชิม ปะ แซ่บอีหลีเหรอหวานไปหน่อย แล้วก็โหระพา เท่านั้นพอพอได้กลิ่น ความจริงผัดโหระพาเนี่ยมันต้องแบบเผ็ดๆรสชาติจัดจ้านนะมันจังแซ่บนะทุกคนนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานจ้าปิดไป ผัดหน่อไม้ดองนะคะทุกคนผัดหน่อไม้ดองใส่หมูอ่าหมูลงไปแล้วเมื่อกี้ที่นัทใช้น้ำตาลกับอาหารสามีเพราะว่าสามีเขาเป็นคนกินน้ำตาลได้นะคะส่วนอาหารนัทไม่ใส่น้ำตาลทุกคนไม่กินน้ำตาลเลย นี่คือพริกที่ปั่นเองกับมือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่มี หอมแดงกระเทียม แล้วก็ใส่ลงไปที่ต้องผัดหมูก่อนเพราะว่าครัวมันเป็นครัวในบ้านครัวฝรั่งนะคะถ้าเราผัดพริกก่อนมันก็จะกลิ่นแน่นทั้งบ้านเลยทุกคนกลิ่นจะแรงมากทำมันทำให้เราหายใจไม่ออกด้วย เพราะฉะนั้นผัดหมูก่อนพอหมูเริ่มได้ที่หน่อยนึงเราก็ใส่พริกนะคะ ใส่พริกลงไป อ่าเสียดายเราก็ต้องล้างเอาพริกอ่ะ
Dobra,
อิสเบลล่า
Litt
อ่ะไปถ่ายคนกินข้าวก่อนเลย ป้ากับพี่เบลล่า กินข้าวก่อนแล้ว
Jeg var så bare vondt i halsen.
ป้ากินข้าวก่อนแล้วไง กินสามีกับสามีกับลูกสาวกินข้าว
เผ็ดไหม
Hæ?
เผ็ด
Ja.
อืม
บันทึกสำเร็จคนว่ากลิ่นเสียงดังหน่อยนะเพราะว่าเปิดเปิดที่ดูดอ่าคราวนี้ก็หน่อไม้ดองใส่ลงไปนะคะ พอหมูสุกได้ที่ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปมันจะได้นัวมันได้รสชาติแซ่บๆคือพูดไปพูดมาก็สูตรใครสูตรมันนะคะทุกคนแล้วแต่ใครจะทำแบบไหนนะคะ ส่ง นี่หน่อไม้ดองเรามีนิดเดียว เราก็เอาหมูไปเพื่อเอาหน่อไม้ดองมาเพื่อที่จะให้มัน พอได้รสชาติหน่อไม้สักหน่อยทุกคนจ๋า อืม ปรุงแล้วจ้า เดี๋ยวจะปรุงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผัดให้มันเข้าที่แป๊บหนึ่งก่อน ผัดวันนี้กินอีกสามวันนะคะหมด ใช่หรือเปล่าพี่เบส
ไม่รู้
พี่เบสกินแป๊บเดียวหมดแล้วนี่
Jeg har lyst til å spille fotball, jeg.
ชิมได้ก่อน อ่ะโถโถแค่พริกนี่ก็แซ่บแล้วนะ ทำไมไม่เผ็ดวะ
Skal du
Nei,
เสียดายพริกมันต้องเท
Hva var det du sa?
Det er ingenting. Ingenting.
Men hva er det det var?
Bare han.
เตานี้มันไม่เหมือนแก๊สบ้านเรานะทุกคนถ้าแก๊สบ้านเรานี่ใส่ใจดีแท้ละเดือดพุดพุดพุดล่ะ
Det er
หน่อไม้ผัดหน่อไม้ของนัท
Jeg har ikke lyst på den til
Nei!
อะไร มัน ถลก
Det er veldig
แล้วสุก เลยจ้านี่ signature นะจ๊ะ
lyden til pannekaken i Nova, ikke det med.
Mm.
นัทชอบนะผัดหน่อ ไม้ดองใส่ใบโหระพาแซ่บหลาย
Nei, det er halvannen. Det gjorde det da.
เมื่อก่อนเคยใส่ใบกะเพราใบกะเพราต้องผัดด้วยไก่เหนียวโอ้โหใส่ใบกะเพราอร่อยมาก แต่นี่อยากกินแบบผัดใบกะเพราเราไม่มีเราก็ใส่โหระพาแต่โหระพาก็อร่อยนะคะมันเข้ากันกับ
Emma.
กับ หน่อไม้ดองนะคะทุกคนเข้ากันดีดีตัว อ
Jeg spiste den til Gunhild også.
ื ม
Mm.
อ่า
Det er det.
โอเค
Jeg spiste pannekaker.
สุกแล้วสบายใจ
Er det mulig?
เสร็จแล้วอาหารเราหลายๆมื้อของเรา อืมไอ้กระนุยฮีกระนุยแล้ว อ่าโอเคแล้ว
Altså, vi dialekt.
แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนไอ้เคยอันนี้ไง ป้าไปขาย เป็นไงล่ะกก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 ปิดไฟจ้าอ่ะรอให้มันเย็นอีกหน่อย โอเค
Hvor mange år har du?